อ่ะ ไอมาอยู่กับบีบีแล้วนะ
เลยยังพ่อ
บีบีตอนนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่เทปสุดในโลกนะ เดี๋ยวแบบเสียง
โอ้ย โอ้ยได้ที่เพิ่มเลือด7 วัน
เฮ้ยเสียงดังว่ะ ลดเสียงเลย
อุ้ยได้มีดพาเลยพี่ มีดพา พี่
อ๋อ
โอ้
ไปที่ไอเทมนี้
ยดี
ไปที่ไอเทมนี้ กาบจังป้าไม่เอาเต็มนั้น
เพิ่มเลือด
ปาดตูดแม่งเลย ปาดตูด
พี่มาน้องพร้อมแล้ว ห้องอะไร
เข้ามา
ห้องโอเค เล่นกัน
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้ามาเลยเข้ามา
อยู่ที่ป่าละ
อยู่ทีมแดงอยู่ทีมส้นตีนเลยก็ได้อยู่ทีมดำก็ได้
อยู่ที่มันได้พี่ โอ้ยเล่นนั่น
มึงไงอยู่ที่ป่านี่
น้องอยู่ที่เงิน
ครับโคตรกากเลยพี่นี่
น้องอยู่ที่เงินน่ะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ดูสวยจังวะ
พี่ต้องมีมีดพาเลย
ใครวะ อยู่ที่ป่านี่
พี่เดี๋ยวปรับเป็นด่านมีดไว้นะน้องมีมีดพา
แม่งแย่งกูเลยนะ
เอาด่านกลเหรอพี่
เออพี่ยิงอยู่เว้ยแย่งทำไมอ่ะไม่ดีเลยนะเธอเล่นไม่ดีเลยนะ
108
เล่นแบบหัวแตกมากอ่ะไอ้คนนี้
นี่ครับเจอมีดพาผมหน่อย
โอ้ย
ห้อง 468
ครับเหลือหนึ่งแล้วครับ
พวกคุณนี่แบบโหดร้ายกับเด็กเด็กมากเลย
คุณจะดวลกับผมไหมด่านมีดเอาไหมเอาไหม
มาเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะได้เนี่ย
เอาไหมอ่ะผมมีมีดพานะครับ
เอาไหม
ห้อง
ที่คุณ
อ่ะ
468 อ๋อ
อยากได้
พี่ก็มีเดี๋ยวพี่ไปซื้อก็ได้เดี๋ยวพี่พา สวัสดีครับเฮ้ย เอ้ย เดี๋ยววะ
ไม่ฝ่าเลย
ใครยิงวะ เฮ้ยยศดอก
จะจกมาก
ชิบหาย
เออไม่ฝืนพี่
เรียกว่าอย่าโดโด
พี่ดอกยศดอก ยศดอกยศดอกยศเหืออุ้ยไม่ปืนแรงว่ะ ยอมว่ะขนาดอาก้ากูยังไม่นัดเลย
เอ้ยเรามีเลือดเพิ่มไหมวะ เฮ้ยเลือด
นั่นแค่เรื่อง
ยศดอกนะ
นั่น
ครับ
แค่เรื่องยังไม่ตายพี่แม่
ไม่มี
ตัดนู้นไม่เรื่อง
อีดอกอีดอกแม่งอีดอก
ไอ้นั่นบอกว่ามีเลือดที่เล่นกับเราเลือดเกินนะ
อ๋อไอ้นั้นที่พี่เขาออกแล้ว
เอ็กชา
ที่เขาไม่ได้เป็นเสนาแล้ว
เอาตา ท่านพี่ข้างล่างนั้นท่านมันเดินมาเร็วพี่มาด้านหลัง
ตายแล้วปืนนั้น มา เปียง เปียง
โอ้โหแม่งกูเหลือ14
ต้องว่า
แล้วก็ยินอะไร
<coughs> สู้ๆครับสู้สู้สู้
ตายยากจังแม่
สู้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 
ต่อ
ยึดดอกอ่ะ
เดี๋ยวเล่นเป็นแบบนี้ก่อนนะ
ยึดดอกเหรอ บุ้ม <laughs> สะใจ
จัดไปย้ายบูดที่
สะใจ สะใจสะใจ เตรียมตัวกระทืบคน
มาแล้วพี่มาแล้ว
ยึดดอกอ่ะ
อยู่ล่าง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 
ใครโยนระเบิดมาทางนี้แล้ว
เริ่มแรง
อี
เริ่มแรง
เอาซะ
เริ่มสิบ
ยศดอกยศดอก
พี่
ท่านพี่ยืนอยู่ตรงกลางนั่นยืนให้นิ่งเลย
ห้อง ห้อง61
ไหนวะ
อานัท
ขอบคุณครับที่ให้ผมยิงเล่น
เขาบอกว่า
นั่นบอกว่าเอาขยะไปทิ้งเลย
อันนี้ของใคร ของเราเดี๋ยวเราเก็บ
ยศดอกนี่นะ
มาแล้วล่างพี่ ล่างพี่ล่าง
ยืนกลางเลยนะ
ล่างพี่ล่าง
ใครปืนนะพี่นะ
เฮ้ย
ไหนวะ
ตายหาแล้ว
เอาเดี๋ยว
ไม่ตก
สมน้ำหน้า
พี่ระวังนะยศนี่ยศดอกอยู่ตรงนี้โอ้ยฝาตีนกูบัง
แม่งระยำเอ้ยเล่นปืนเลยวะปืนนี่วะ
พี่ต้องออกไปเล่นด่านพี่แล้วปะไป
เฮ้ยอย่ารีบดีกำลังคณะเลยนี่
เฮ้ยเวลาน้องใกล้หมดแล้วคือ
เชื่อ
น้องอยากเล่นด่านพี่เหรอ
ไปไปไป
พี่เราแพ้อยู่แล้วพี่
แพ้อะ แพ้แบบ เรายังไม่อยากแบบเคลียร์ตรงนี้
ฮอกแชท
กลับมาห้องที่ห้องเดิม กับความ อาพับโอ้ยโอ้ยหรือ
กับความโหดครั้งนี้ จะหายไปหมดเลยครับ
หูแตก หูแตกเอา หูแตกเลยแม่งจริง
โอ้ไหนจ๊ะ
สวัสดีครับชาวโลก
สวัสดีจ้าหล่อถึงเสร็จแล้ว
รู้สึกมันจะมีพลังงานแถวๆนี้
พี่ล่างล่างพี่ล่าง
แปลงร่างอะ แปลงร่างแปลงร่าง ระวังพันผุนะ
ปันผูพี่จริงน้องพอเข้ามาก็จริงนะ
แปลงแต่ข้างล่างไม่แปลงข้างบน
แปลงร่าง
เฮ้ยเฮีย เอามาดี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  มาเลยอู้ยังได้ครับยังได้ครับอู้ยังเป็นยังเทพอยู่ครับยังเทพอยู่
รักไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเข้าใจไหม พี่เรื่องไหนบ้างไง อย่างนี้
Come on come on
แต่ละคนตายอยากมันผี
come on baby come on baby
พี่ระวังยัดดอกกัน
ให้มันดอกไปดิ
ยัดดอก
มันดอก
นี่ตามป้าตามสองตัว
หมอก่อนหมอก่อนหมอ หมอก่อน
เราพรางตัวเราพรางตัว
เออระเบิด
เราพรางตัวกับ
เอาแน่
ใช่ครับละหมอกละหมอก
ควัน
เฮ้ย
ออนแอน
ทำไมทีมเรามันกระจอกกระแจงวะ เอ้ย
กระจกกระเจ็บมันตัวได้ไหม
เนี่ยละ
ยัดพดครับยัดพด <laughs>
ไม่ดู
เฮ้ยระเบิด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 
ไม่เชื่อเลย
ไม่โดนหรอกเว้ยไม่โดนหรอกไม่โดน หัวแตกอะ
แต่มาคิดก็ยัง อายุก็มีตายและตาย
นี่ไฮเอเคทองนี่เห็นไหม เราอย่าดูถูกทีมเราเว้ยทีมเราต้องเทพ นำบ้าบอเลย
โอ้ทำไมเกรียนจังวะ ยึดดอก
ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เราไม่ต้องเอาอะไรมากต่อไปเรื่อยๆ
ต้นกลาง มอนี่เล็กมา มอนี่
ตายเลยกูไม่คิด กูเล่นคิดมากเลยนี่คิดถึง
เอาเงินมาจากไหน
ของเขามีคิด AS เราอันนี้คิดถึง คิดถึง <laughs> ตาย ตายเนาะเจอคิดถึงกูไปไงสุดยอดไหม แม่งเลือดแทบจะไม่ลดเลย
อยู่ไหนวะ คิดถึงนั้นไม่เลงเลยแต่ว่า คิดถึงไม่ได้แล้ว เขาเมื่อคิด RS อะไรอันนี้เขาก็เราคิดถึง
เหลือ9นัดเหลือ9นัด
ตอนนี้พี่
แพ้ได้7ได้3สู้